เผ็ดว่ะ
อีสานไปโลดเรา มื้อนี้นะครับ
อืม
อ่า สูตรกั่นไก่ <laughs> สูตรอิหยังก็ภูชิตภูมินทร์สตูดิโอ
พองพองแวบ <laughs> สูตรพองแวบ
<laughs> สูตรพองแวบ มีย่างไส้มีหยังช่องเริ่มใหม่นะครับ ช่องเริ่มใหม่ฝากติดตาม กินอยู่บ้านบ้านเนี่ยครับแบบอีสานร็อคแอนด์โรล
กินกับน้ำเปล่าสองรสชาติ แก้วเล็กเดียวขมๆหวานๆเนี่ยแก้วเล็กสิจืด
อันนี้คือ เรียกน้ำย่อยนะครับ แบบโอมากาเสะเขานี่กินน้ำอิหยังก็เปิดต่อมรับรส <laughs> มีไส้ย่าง <coughs> ไส้อ่อนสองกิโล
ๆใส่อ่อนใส่อ่อน
แล้วก็ กั่นไก่สุญญากาศ สูตรพองแวบ <laughs> อับมาเป็นกระคุครับ สปอนเซอร์หลักมื้อนี้ก็ ทันได้มีเด้อสปอนเซอร์เข้าได้เด้อ <laughs> คือเอาไวแท้สปอนเซอร์แหม เดี๋ยวมารอเบิ่งตอนสุกเด้อครับ ตอนนี้ก็เป็น เวลาเกือบ ยี่สิบนาทีแล้วเด้อครับ เติมถ่านเติมหยังไปเรียบร้อยเริ่ม พองแวบตามสูตร โอ้ยใหญ่กล้องมีกลิ่นเด้อ
ยัง หอมอีหลีหอมอีหลี
มาติดตามชมตอนสุกเด้อครับ แซ่บๆนำกันอีสานร้อยโล
เอาบ่บอกก่อน
อ่านี่ครับ มาเบิ่งผลงานสูตรพองแวบของ
โอ้
ชาวอีสานร้อยโล กั่นไก่สูตรพองแวบ โอ้ ร้อนว่ะ
หวานเลยเนาะ เบิ่งเบิ่ง จับจับถุงไว้เนี่ย
โอ้ มันสิบินแล้ว <laughs>
<laughs> คันเราปล่อยเลยเดี๋ยวมันสิ ปลิวไปเลยบ่วะ
มาเบิ่งพร้อมกันครับผม โอ้ คือคือ โอ้ ใหญ่กล้องมีกลิ่นเด้ว่ะ
อืม สุดยอด นี่
หอมหอมหอม
ยังบอกว่าคือสิเอาใส่ไว้ก่อนจักหน่อย
แต่มันเดือดบาดนี้ มัน
ว่าส้อมก็บ่เอามาเนาะเราก็ได้เนาะ
โอ้ เปื่อยเบิด
เย้
ดีเลยแหละ สูตรพองแวบนะครับ ไก่ใต้ถุง <laughs> เอาลงจานเลยนะครับ อันนี้นะครับ หลังจากที่
เออตอนใหญ่ใช่ปะ เป็นเลียดเลยวะ
หน้าตาดีสุกมาแล้ว
สอมกับว่าล่างมาเนาะ
สูตรพองแวบ สูตรพองแวบ
นี่ครับ นี่ตอนใหญ่ๆเอาตอนหน่อยก่อนเดี๋ยวปะ มันห่อน
เปียดีเลย เป็นไงครับ สุดยอด
แซ่บครับแซ่บ
เลียนแบบเลยนะครับ สูตรพองแวบ ต่อไปเราก็ย่างไส้ ติดตามชมเลยนะครับ ช่องอีสานร้อยโล อันนี้ก็มาเกริ่น ช่องไว้ก่อนซื่อๆเดี๋ยวมีเมนูอีกมากมายมาทยอยมานะครับผม ติดตามด้วยนะครับฝากกดไลค์
รับรอง รับรองมีแต่แนวแซ่บๆครับ
กด Subscribe แล้วก็กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับผม ผมก็ไปถ่ายวิดีโอ